สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียก่อนนอนเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ อ๋อบ่ได้เปิดไฟหน้าบ้านตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ท่านได้ไปอยู่
ค่ะสงสัยสิบ่ได้เปิดแล้วมื้อนี้สินอนแล้ว
ครับ
ค่ะเอ่อ ทางนอกว่าจะถ่ายทางนอกค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเปิดเพลงค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ที่พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยเนาะ
ครับ
เลขไม่ประสงค์ออกนามเลขล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขล่างค่ะ งวดว่างหันนี่เพิ่นให้มา อ่าก็คือวิ่งหนึ่ง
ครับ
เพิ่นประกบคู่ให้ก็คือ หนึ่งเก้า ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้สองคู่
แม่น
แต่เพิ่นเน้นวิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ได้มาแล้วค่ะเอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของ อ่า ผู้ไม่ประสงค์ออกนามเลขลางน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอ่อ มื้อนี้ มีแขก วี ไอ พี มา
ครับผม
หาน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยค่ะท่านผู้ชม
ครับแขก วี ไอ พี
แขก วี ไอ พี เอฟ ซี เพิ่นว่าเนาะค่ะ
มานำ เอฟซี
กับ
ติ
กับเพิ่น วี ไอ พี อีหลีเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่าแม่แดงค่ะท่านผู้ชมแม่แดงกับเดือนสกาวมา
ครับ
เยี่ยมน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยเนาะ
ครับมาเบิ่งเฮียน
มาแบบบ่ได้โทรถามเลยคันเพิ่นบ่เห็นเฮานี่โอ้ยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ดีใจเพิ่นมาเยี่ยมค่ะ เพิ่นมาเยี่ยมเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อ่าอาจารย์มาเยี่ยมลูกศิษย์เนาะ
อืมครับ
<laughs> ค่ะ มาอีกเด้อแม่ค่ะแต่ว่ามาบัดนี้ให้โทรบอกพร้อม
ครับ
<laughs> สิได้กินข้าวนำกันเนาะ
แม่น
ค่ะ อันนี้มาแบบ อันฮอดหน้าบ้านแล้วเพิ่นยังค่อยโทร <laughs>
<laughs> บ่ได้เตรียมการไว้
ครับ แม่นปกติก็ คือ เอฟ ซี เห็นล่ะค่ะท่านผู้ชม บางเที่ยก็อยู่บางเที่ยก็บ่อยู่บ้านเนาะ
ครับ
ค่ะก็ดีใจแม่เพิ่นมา อ่ายาม มาหาค่ะ ผู้เพิ่น น้ำเชี่ยมีวันนี้ได้กับพ่อแม่แดงเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับเป็น
เจแดงค่ะ
ซอยครับผม
เพิ่นซอยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอฟ ซี คันแม่แดงบ่ซอยน้ำเชี่ย เอฟ ซี ก็บ่เห็นน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียเนาะค่ะน้ำเชี่ยก็เคยเว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณแม่แดงที่เพิ่น ปั่น
แม่นผลักดัน
เก่ามาเชียกับน้ำเชี่ยมาจนเฒ่าปานนี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอามาเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะค่ะ
ครับ
อันซ้ายนี่เพิ่นสิให้รอๆใกล้ๆมือออกเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
ครับ
อู้แน่นอนเด้อเฒ่า
โอ้นี่หกหนึ่งเลย
สายน้ำเชี่ยนี่มีหลายสายเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คันคันเฮ็ดแบบนี้คือจัง เอฟ ซี เพิ่นจะสอนเฮาเด้สายหนึ่งสายสองสายน้ำเชีย
ครับ
<laughs> เนาะค่ะ
แม่น
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ใกล้ๆเลาะๆวันหวยออกจักหน่อยเพิ่นจะให้มาค่ะ โอ้อยากได้จังซี่เนาะให้ เอฟ ซี จักสิบงวดเนาะ
ดีนะว่าเจ็ดเก้าเทิงหกหนึ่งนำ
โอ้ยแต้มเดียว
ครับ
นี่ เอาค่ะท่านผู้ชมรอไปทีละสเต็ปเนาะค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมาแล้วไม่ประสงค์ออกนามนี่ค่ะไม่ประสงค์ออกนามเพิ่นเน้นวิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นเน้นวิ่ง
ครับ
ค่ะแล้วก็ ตัวนี้ก็จะใกล้ ล้อๆกันกับชุดนี้ค่ะ
ครับ
อ่าคนละสำนักเด้อค่ะนี่คนละสำนักค่ะ ใกล้ๆมือค่ะ เอาคลิปนี้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้มาแล้วค่ะ เอาค่ะมักบ่ค่ะ วิ่งห้าล่างตัวเดียวห้าห้าหกห้าเก้าห้ากันแปดห้าและสามห้างวดนี้มาเพิ่มสองคู
ครับ
เอ้ยบ่แมนมาเพิ่มสามคู
เน้นวิ่งครับพี่น้อง
นี่ค่ะ เก่ามาเชียร์เว้ากับเพิ่นเพิ่นสอนสูตรให้เก่ามาเชียร์ อ่าเหลือตัวเดียวโคโลค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ เก่งมากเด้อค่ะท่านผู้ชม
ซับซ้อนมากครับพี่น้องสูตรนี้ครับผม
โอ้ค่ะเป็นน้ำเชียร์นะ คอยไปก่อน <laughs> มันมัน
บางอย่างก็เออนอไปก็มีครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เวลาศึกษานำ
แม่นค่ะ
ครับผม
เพิ่น ผู้ใหญ่เพิ่นจะโทรมาสอนน้ำเก่ามาเชียร์เพิ่นจะโทรมาหลัง หลังเลิกงานของน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ก็คือประมาณ สามทุ่มกับสี่ทุ่มค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะแต่ว่าถ้ามีเลทไปอีกนั่นก็คือนัดกันกับเซียน ประมาณเลขจะได้เที่ยงคืนจังซี่ก็ต้องนั่งถ่าดิค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็รอคอยเนาะ
ครับ
ค่ะ เอ่อน้ำเชี่ยมาเก่าหาเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยมาเก่าหา
เก้าห้า
แมน
อันที่ที่ถามเพิ่นเพิ่นมักห้าห้า
เพิ่นมาหาหาบ่
ครับผม คือแถวบนน่ะเพิ่นมักหมดแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมักห้าห้าหลายกว่าหมู่
ค่ะ เดี๋ยวเด้อ น้ำเชี่ยอ่านแล้วเนาะบ่หันเนาะห้าห้าหกห้าเก้าห้ากันแปดห้าและสามห้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ขอบคุณเด้อครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามไม่ออกนามค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดี ครับ
ถ้าพี่น้องว่าเพิ่นประกบคู่บ่เข้า อ่าก็เอาหาเพิ่นไปประกบกับสำนักอื่นเด้อค่ะ
ครับ
ถ้าสายวิ่งก็ ซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่ามันลงทุนหลายค่ะก็เบิ่งเพิ่นจักสองงวดไปก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
งวดแรกเพิ่นก็ก็ผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
งวดสองมาพี่น้องอยากเบิ่งอีกซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ ค่ะ เอาก็มาเชียร์หันไปเทิงเพิ่นเด้อน้ำเชียร์สิเว้าเรื่องความฝันให้ฟังบัด
ครับ
ฝันเมื่อคืนแหมค่ะท่านผู้ชม ฝันเมื่อคืนนี่ เกิดมา เกิดมาจนว่าอายุสี่สิบปีอ่าสี่สิบปีครบวันเสาร์นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะวันเสาร์นี่ก็สิพาแม่เดินทางไปผ่าตัดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เกิดมาอายุสี่สิบปีบ่เคยฝันเห็นอ่าหยังก็เถาะ
อันพระมหากษัตริย์นี่แหละ
ค่ะ
ครับผม
รอห้าเนาะ
ครับผมรอหา
ถึงรอเก้าค่ะท่านผู้ชม
โอ้
ค่ะห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ครับ
คือห้าค่ะท่านผู้ชมอ่าถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะอยากเว้าให้ เอฟ ซี ฟังก่อนหน้านั้นก็ฝันเห็นเมสซี่อ่าถัดมาอีกก็ฝันเห็นช้างที่น้ำเชียลงให้เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะฝันเห็นช้างสองโตวค่ะ แล้วก็เอ่อล่าสุดเมื่อคืนนี่ฝันเห็นล้อห้าถึงล้อเก้าเพิ่นเอากรอบรูปเอ่อมาให้น้ำเชียค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอากรอบรูปของแต่ละเอ่อรอห้ารอหกรอเจ็ดรอแปดรอเก้าเอาให้น้ำเชียนี่ค่ะท่านผู้ชม
รอหาเป็นคนรอให้
แม่นเพิ่นเป็นคนเอาให้แม่เฒ่า
ผู้เดียวเลย
ผู้เดียว
โอ้
ผู้เดียว ขนคิงลุกก็บ่เคยฝันจักเที่ยเนาะเกิดมาเนาะเฒ่า
อืมน้ำเชี่ยก็เลยมักเลขกันเก้าหานี่ติ
แม่น
ครับผม
เพราะว่าพระเจ้าเพิ่นก็เป็นหาเอ้าเป็นเก่าอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นแล้วก็รัชกาลที่หาอีก
ค่ะ แล้วเพิ่นก็ให้หากรอบแหม
อ่า นับเป็นหากรอบพอดี
อืม นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมมาเว้าสู่ฟังค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาสวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับวันนี้พิเศษเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ โอ้ยหมดมายามเนาะ
เจแดง แม่แดงด้วยกับสเกาวเดียน
ทางผ่านก็เลยแวะ
ครับ
ค่ะ
มา
มาเล่นน้ำครับผม
ค่ะมายาม
มาเล่นน้ำ
มาดูแลใกล้ๆนี่เลยแวะมา
ครับ
อากาศมันดีมันครึ้ม บ่มีเวียกก็เลย
<laughs>
ใช่นะโป๊กไข่เนื้อเขา
มา
ครับ
เออ
เอา
นี่นี่นี่สิไปยืนอยู่พุ่น
ไป ไปส้มบ้านงามเพิ่น
ครับผม
ป๊าด
มาเลย
เอาให้ทายเนี่ย
โอ
ดินดินดิ้
น้ำเชี่
ย
นงามเนาะ
ยคนดังเกิน
อืม
ครับ
จักดังบ่ดังงูเนี่ยคุณน่ะ
ป๊าด
ครับ
คฤหาสน์มาเยี่ยม
อันแต่ว่าแต่ว่าสิพาไปเอาบักม่วงอยู่เด้อ
บอกมาเยี่ยมคฤหาสน์
ใส่ละเอาบักม่วง
กินมาบอกม่วงไหม
อันบ่มีหยังฝากเพิ่นเดิเพิ่นมาแบบว่า
ป๊า ด
ตั้งทาบอกคือตั้งทาพอดีพี่มาจอบ
อันอันนี้
บ่มีต้นกล้วยก็เฮ็ดสะอาดสะอาด
ครับ
แม่มันมันขึ้นตลอดเฮาเฮากวนเอาเลย เอาเลยนี่กวนเอาเลย
เอา มันมีหยาบ่เดี๋ยวนี้
บ่เด้อกวดทุกมื้อบ่
น้ำมูนี่
ป๊าด
บ่
บอก
ค่อยมีหยาเออมีเสียอยู่
บ่มี แต่ว่าบ่ได้ใส่ยาดิ
แม่นบอก
บ่เออ
เอาเพิ่นถมดินเนาะ
บ่
เสียเอา
บอบอ
หินแหม
เว้าถึงมันก็ต้องมีแน่แหละ
ป๊าดหนอกล้วยแหม
ครับ
ก็ว่าสิสิไปก้นกัน
จ้อนเที่ยหน่อย
ให้เดือนสกาวก้นเด้อแม่
อืม
เดี๋ยวบอกว่าจะพอจะพอจะพอตอนนี้เลยมดคิด
เอาก็เอาตอนนี้ตัว
คนไปไถสวนไว้น่ะ
มดคิด
น้อ
จัก
ไปไทยไปเขาได้
แม่
สิปลูกหยัง
เฮ็ดหยังอยู่หันให้ข่อยเฮ็ดก่อน
ป๊า ดหน้าบ้าน
ไปไทยสวน
ครับ
เบิ่งหน้าบ้านเพิ่นก็บ่ได้
มันหลังหน่อยๆนึงดิแม่
จักล้านนี่จักขึ้นบ่
ครับ
โอ้ยอยู่เฮียนกับสิปลูกพอดีกำลังไถ
อันใด
นี่แหละก็เรือหาดเขาเฮ็ดก็เรือหาดด้วยกัน
นี่บ่มองได้คลิปนี่
เถียงนา
ก็เรือหาดพัก
นึกว่ามันอยู่หน้าบ้าน
อ๋อ เขาเรียกหาดผักสวนครัว
นึกว่าตรงนี้เป็นหน้าบ้าน
แม่น กำลังไถอยู่ตอนนี้
ครับ
พอดีลงให้เอฟ
ป๊าดเฮ็ด
ซี เพิ่นเบิ่งนำ
ได้จังซี่
ตอนนี้กำลังไถ
สิเฮ็ดทั่วอีกดิแม่นี่
เอามา แม่แดงอีก
พุ่นน่ะเบิ่งแหน่อู้
มักม่วงต้อนแม่แดงครับผม
บ่มีหยังเนาะ
โอ้พวงเดียว
ครับ
เพิ่นก็มาบ่บอกเฮาเนาะ
อืม
อันนี้ก็บ่คิดว่าสิได้มาเด้สี่ แปด
ครับ
แม่
แปด
แปด
งามๆ
อันนั้นสี่
แปดสี่
แปดสี่
ผู้เฒ่าก็เก้า สี่แปดเก้าเก้าแปดสี่
ผู้เฒ่าปิดบักม่วงเก้าแปด
แม่นแล้ว ครับผม
พูดอันนะโอ้นี่บ่
เดี๋ยวเด้อแม่ เอาทองมาทายข่อยหน้าปก ก้นกล้วยฝากแม่แดงค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ ต้นใดอีกแม่บัดสิเอา
คนเดียวก็ได้มันกินยาก
ดาวสกดาวสะเกิด <laughs> เดือนสกาวบ่ บ่เอาบ่เอา ข่อยบ่ขุดพร้อม <laughs> เฮ้ยมันมันนั่น มันหักส่ำนั้นหนึ่งบ่คือไป แม่นบ่แม่ เพิ่นบ่เคยเฮ็ดเดะนี่ มันต่ำส่ำนี้บ่
อืมอืมนี่ละได้แล้วได้แล้ว
ได้บ่แม่นี่ ยังอยู่ดอกเนาะ
ได้ยังต้นเดียวได้
ย้านว่ามันนั่นรากกันสิยาวเนาะ
เดี๋ยวไปปลูกมันก็ออกหน่อเดี๋ยวขยายพันธุ์เอา
แป๊บเดียว
หมกทั่วก็หวาน
เอ้า
ยังไงเลยเนี่ย
อันเพราะว่าอันต้นนี้ มันมีแต่สุกแหมบ่มีคนกิน
โอ้โห
อืม
เอาแบบยังไง
ป๊าดหน่วยงาม
จักเหิมรึบ่เหิมบุเนาะ
หน่วยงาม
มันเบาความนี่เนี่ย
คือจะตำแซ่บนะ
เอาแม่แต่กี้มันแฮ่งอั่นยาวฮอดลงมาพู้นน่ะ
บอ มันมันเบาเลยเนี่ย
มันมีหน่วยเดียวคือให้
มันยังไงก็มัว
บ่แม่นมีหน่วยเดียวเดะมันหลายคักอีหลีบัดนี้มันสุกแหม
โอ้
หน่วยนี้จักหน่อยมันก็สุก
มาไปไหนนั่นเปียกมันบางครับ ครับเบิ้ง
บัดนี้มาบัดรุ่นบัดสิได้กินบักม่วงอยู่ในเรือนเดะนี่
ดินดีน้ำดีเนาะ
แม่นบ่
แม่เบิ่งบักม่วงพี้
นี่นี่ เออ
นี่แม่มีน้ำ
ผู้ปลูกดินได้
กำแพงพังนี่แม่
หัวพังบ่
พัง
เอ้ย
หัวดีดินดี
แม่นอยู่
อากาศดีบ่แม่
บ่แม่นมันมันมันเป็นท้องนาเก่ามันไม่มีดินข้างล่างมันเลยได้
แม่น
ปลูกหยังมันก็ติด
หนาวเดะอยู่นี่หนาวเดะ
เนาะ
ฮะ
ต้นไม้ใหญ่ก็มีก็งามตัวเนาะพุ่นน่ะ
กกยาง
ต้นมะขามมีต้นยางแหม
บอก ก็ขอเหล็กหล่นแหละต้นย่างแล้วเขา
ต้นยาง
อืม
ขอเหล็ก
อันตอนนั้นได้อยู่สี่หนึ่งอันเด้
นั่นดิขอเหล็กเลย
ถ้าพอภูมิดี ถ้าบ่ถือกันนั่นเนาะ
ได้อยู่
ภูมิดี
พุ่มพุ่มดีมันมีต้นย่าง
เพิ่นก็ว่าอยู่นี่อยู่ เอฟ ซี ว่าภูมิดีอยู่ดิแม่
หมอมันมีต้นย่าง
เอาอันเอาเอาหน่อเดียวหนึงบ่กล้วย
เนาะเดี๋ยวพ่อ
โอ้ยจักหน่อยก็จึกพึกอีก
มันมันมีต้นย่างเขามีต้นย่างไงมันมีเทวดารักษา
เดี๋ยวสิไปปลูกสวนสิไปขยายพันธุ์เอาดอก
บ่คันคันคันคิดอยากได้อีกมาเอาเด้อแม่
เดียว อืม
มันหลายก็อีหลี
แต่ว่ากล้วยเนี่ยมันงามไหมกล้วย
อืม
นี่บ่
มันเต็มดีไหม
มันทันได้แก่
หมอมันเต็มดีเต็มทุกมันได้ขายกันได้กำไรดีนะ
บ่ได้ขายจักเที่ย
หมอมันมันงามแหละมันหน่วย
บ่ได้ขายดอก
หน่วยมันหน่วย
เออ
มันก็แบ่ง
มันเต็ม
บ่ขายแม่
พี่แบ่งน้องไปวัดไปบ้านแหน่เนาะ
เนาะเอาอีแม่สิกลับแล้วค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
ครับนี่จากค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
รอบ้านครบแล้ว
<laughs> มาอีกเด้อแม่บัดนี้
เฮ้ยเป็นตาอยู่เนาะ
เป็นตาอยู่บ่
สูบปลาสูบปลา
แม่น
เดี๋ยวไม่กินปลาเผา
แม่นอยู่ครับ
นี่บ่ดินซื้อมานี่อ๋อพ่อซื้ออยู่มันใกล้กัน
อะไรคะ
สิเมียแล้วเดิบัดนี้
เนี่ยค่ะเนี่ย
ใกล้กัน
นี่ล่ะแม่มองหันนั่นนั่น
อืมนี่
นั่นนั่นเฮียนหลังหลังหนึ่งของน้านั่นที่ว่าเฮ็ดคู่กัน
ว่าง
เด็กน้อยยืน
เด็กน้อยยืนอยู่หั่น
อืม อืมมันก็มันก็บ่เงียบปานใดดอกเรือนคนก็มีทางพุ่นเนาะ
เริ่มมีแล้ว
อืมก็สิบ่เงียบอยู่นี่คือได้อยู่อยู่ดอกกลับเด้อ
เอาบัดนี้แม่เพิ่นมาเล่นนำกับสกาวเดือน
กลับนะคะแม่หนีจากแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมาก
อันอันกล้วยเอาขึ้นจั่งใดล่ะแม่
ๆ เดี๋ยวมากินปลาเผา
นวลไม่อยู่นี่ล่ะ
จ้า
มันมีท้ายรถอยู่
บ๊ายบา
เอาขอบคุณ
ค่
ย
หลายๆบ๊ายบาย
ะ
เออมาได้แม่
<laughs> ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จะได้เตรียมของไว้
เพิ่นมาบ่บอกค่ะท่านผู้ชม
ไปแล้ว บ๊ายบาย
ค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
นี่เด้อแม่หนึ่งเจ็ดน่ะ